โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มโคลาโบ Ranger KONOSUBA กันเลยดีกว่านะครับผมนะมีตู้เพิ่มโอกาสมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งมาเป็น2ตู้นะเป็นคู่แรกแล้วก็คู่ที่2นะคู่แรกจะเป็นตู้ของ อะไรนะไออาควาแล้วก็ตัวของเมกุมินตู้ที่2นะคู่ที่2ก็เป็นคู่ของคาซึมะแล้วก็ ดาร์กเนตนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดทั้ง2ตู้เลยดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมจะหาแบบว่าเน้นๆเป็นตัวของเมกุมินแล้วก็อาควากันละกันนะครับผมมาลุยกันเลยครับผม ID หลักก่อนนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวจะแบบว่าเปิด ID 2ด้วยแล้วกันนะครับผมก็คือเปิดแค่2 ID นะครับผม ID หลักแล้วก็ ID 2เนาะ จะเปิดด้วยตัวกาชาอย่างเดียวนะครับผมส่วน ruby ผมจะขออนุญาตเก็บไว้ก็แล้วกันเพราะว่าผมจะเอาไปเน้นทุ่มเทกับในส่วนของเกียร์คริสต์มาสนะครับผมนะ อ่ะ ลุยกันต่อครับผม ตัวกาชาเดี๋ยวเราจะเน้นหาโคลาโบอยู่เรื่อยๆอยู่แหละเพราะว่าก็เป็นโคลาโบที่ผมก็ชอบด้วยนะครับผมนะรู้จักดีเลยนะครับผมนะทั้งตัวอาควาทั้งตัวของ เมกุมินแล้วก็ดาร์กเนตนะครับผมแล้วก็คาโตคาซึมะนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่กากสุดแล้วสำหรับเกม LINE rangers นะครับผม ก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะพระเอกของผมน่าจะ อย่างน้อยก็ขอให้ทะลุอมตะนะน่าจะดีที่สุดแล้ว นะครับผม อันนี้มันไม่มีทะลุอมตะ ตัวที่เหลือนอกจากนั้นนะยกเว้นตัวฟรีมีทะลุอมตะหมดเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่แบบว่าเสียดายพอสมควรเนาะตัวผมชอบด้วยอย่างนี้ให้ตายเสีย LINE rangers มาทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็เอาตัวที่มันใช้งานได้ดีก็แล้วกันซึ่งตัวใช้งานแรกๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดนะก็คือตัวของเมกุมินนะครับผมรองลงมาก็น่าจะอาควานะครับผม หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าหรือเพื่อนๆจะคิดเป็นว่าเป็นแบบว่าอควาก็ได้นะครับผมนะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับผมว่าต้องการ ranger แบบไหนนะอย่างเช่นผมต้องการ ranger สาย damage ธาตุไฟเพื่อไปจัดการธาตุไม้อะไรเงี้ยนะครับผมอยู่ rank สูงและอยู่ลีกสูงแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็ต้องการเป็นเมกุมินนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็มี combo ตัวไอไม่ใช่ combo ตัวไอ combo อยู่5วิ เป็น combo hyper ที่แบบว่าดีพอสมควรเลยนะครับผมนะเป็นใช้ร่วมกับ combo ตัวหนืดได้นะครับผมนะมันก็โหดแน่นอนอ่ะ นะครับผมจะใช้เป็นแทนรีไวก็ได้หรือจะใช้คู่กับรีไวก็ได้นะครับผม ผมว่ามันก็ได้อยู่นะโอเคอยู่ซึ่งมันเป็นเดือนนี้เป็นเดือนของมันด้วยเนาะมันก็จะมี buff ประจำเดือนด้วยนะครับผมมันก็น่าจะใช้งานได้ดีกว่า ranger ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับผมก็น่าจะโหดแน่นอนนะครับผมถ้าเราเปิดได้นะโอ้กบ9ดาวเอ้ยกบ8ดาวมาเลย <laughs> ได้ โอเคโอเคอ่ะได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับผมเก็บไว้นะ มาลุยต่อครับผมลุยต่อ เปิดด้วยตั๋วกาชานะครับผม มาดูที่ว่าจะได้บ้างไหมเพื่อนๆก็ลุ้นดูไปพร้อมผมก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะครับผมนะ แล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับผมสักหน่อยนะบัฟดวงให้ผมหน่อยนะเพื่อนๆขอบคุณครับผม โอเคยังไงปุ๊บเปิดมารอบนี้คาซึมะมาไหม <laughs> เอามาให้ก็ได้นะเอาไว้เก็บแบบว่าสะสมก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะน่าจะทำเป็นร่าง hyper อยู่ไม่ก็ทำเป็น ultra อยู่นะครับผมคงไม่ได้ปั้น max นะยกเว้นสแต่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีตัวปั้น ก็คือเราเปิดไม่ได้ยกเว้นคาซึมะอะไรแบบนี้นะครับผมเราก็อาจจะปั้นเล่นเฉยๆก็ได้นะครับผม <laughs> นะ มันไม่ได้ว่ะ โอเคผมลองออกเข้าใหม่ดูแล้วนะครับผมมารอบนี้ลองดูดิว่า มันจะได้บ้างไหมนะครับผม เดี๋ยวขอลองสุ่มนี้สักหน่อยนะ ดูดิว่ารอบนี้จะเปิดได้บ้างหรือเปล่า รูบี้ผมมีอยู่ 1,700 นะก็ วันนี้เป็นวันศุกร์นะที่ผมอัดคลิปหรือลงคลิปก็ น่าจะ เก็บได้ถึง 1,800 ถึง 1,900 อยู่นะน่าจะถึง 2,000 แน่นอนผมคิดว่าน่าจะถึง 2,000 นะครับผมก่อนที่ เกียร์คริสต์มาสจะมานะครับผมนะก็ถามว่าเกียร์คริสต์มาสจะมาวันไหน เวลาไหน นะครับผมก็แน่นอน ก็ต้องมาอันนี้ผมจะพูดถึงแบบว่า มันจะมาแบบว่ากะคาดเดาแบบว่ามันจะแบบคล้ายๆ ปีที่แล้วนะครับผมนะก็จะเป็นช่วง ที่วันที่23 24 25ประมาณนี้แหละช่วงนี้แถวๆนี้แหละช่วงกลางเดือนนะครับผมเกียร์คริสต์มาสน่าจะมาช่วงนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวไอ้นั้นด้วยเนาะไอ้ตัวบินแสงมืดนะครับผมเป็นธีมคริสต์มาสนะครับผมน่าจะมานะครับผมช่วงแล้วก็ ตัวกันบินแสงมืดคริสต์มาสก็เป็นเดือนถัดไปนะครับผม ที่จะมาเนาะ ก็ใครที่รอตัวบินก็รอเปิดได้นะแต่ว่าผมไม่เอา <laughs> ผมจะรอเปิดโคตรแสงโคตรมืดดีกว่านะครับผมซึ่งมันก็จะมาอยู่เหมือนกันนะครับผมช่วงเดือนหน้านะครับผม โอเค ก็จะพยายามเก็บตัวกาชาไว้เยอะๆรูบี้ไว้เยอะๆนะครับผมแต่ว่ารูบี้ผมจะ ทุ่มเทกับเกียร์อยู่ใครID ไหนที่ถึง 2,000 นะครับผม หรือไม่ถึงเนี่ยแต่ก็ ประมาณ 1,500 ก็อาจจะเปิดอยู่ นะครับผมแต่ว่าถ้ามีรูบี้น้อยๆจริงผมก็อาจจะไม่เปิดก็ได้นะ <laughs> แต่ก็คงจะเปิดแหละเพราะว่าผมอยากได้เนาะเพราะว่ามันได้ง่ายนะครับผมเรื่องของเรื่องก็คือมันแบบว่ามัน5ดาว6ดาวเนาะมันออกได้ง่ายนะครับผมในส่วนของเกียร์คริสต์มาสนะครับผมซึ่งรอบเนี้ยมันจะมาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะ8 ดาวเนาะมันจะยำรวมกันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่มั่นใจนะครับผมซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยำรวมกันนะทั้งโอ้กี่ชิ้นก็ไม่รู้นะครับผมทั้งเกียร์ชิ้นใหม่ด้วยนะเกียร์7 ดาวนะครับผมไอ้ธนูคริสต์มาสปีที่แล้วเนาะที่มันมานะครับผมโจมตี skill โดยแน่นอนอันนั้นมันก็น่าจะมีนะสำหรับ รอบนี้ก็น่าจะเอามาขายด้วยนะครับผมแต่ไม่รู้นะว่าจะยำรวมกันหรือเปล่าหรือว่าจะทำเป็นตู้แยก นะครับผมแต่ถ้าทำเป็นตู้แยกก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะคือ มันจะไม่ได้ลุ้นเกียร์อื่นๆแบบว่าเด่นๆเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า มันก็มีสิทธิ์ที่จะออกได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับเกียร์คริสต์มาสตู้เปิดเกียร์คริสต์มาสอะไรนี้อะไรแบบนี้นะครับผม แต่ถ้ายำรวมกันก็มีโอกาสสูงนะทุกเกียร์ทุกอันทุกระดับทุก7 ดาว 8 ดาวนะครับผมนะ น่าจะมีโอกาสสูงมากเลยที่จะเปิดกันได้เยอะนะครับผมใครที่มี ruby เยอะเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอย่างน้อยอ่ะก็ต้องได้สัก1ชิ้นอ่ะนะครับผมแบบเกียร์พวก7 ดาว ไม่ก็8 ดาวนะครับผมคิดว่าอย่างนี้นะเพราะว่า มันเยอะจริงนะมันออกง่ายจริงนะเกียร์คริสต์มาสเนี่ยก็ ต้องเปิดนะ ผมก็ต้องเปิดอยู่แล้วครับผมเพราะว่า อยากจะพัฒนาทีมโดยที่แบบว่าใช้เกียร์เปิดหาเกียร์ให้มันแบบว่า ได้แข็งแกร่งขึ้นนะก็คือผมเน้นเด่นๆเลยนะก็โจมตี skill โดยแน่นอนนะผมอยากได้มากๆเลยนะครับผมในแต่ละ ID ได้เยอะๆได้เยอะๆได้ยิ่งดีนะครับผมนะ โอเครอบสุดท้ายสำหรับ ID หลักจะได้บ้างไหมพูดมาขนาดนี้ก็ยังไม่ออกเลยนะ <laughs> เมกุมินเนี่ย หรือจะเอาเป็นอควาก็ได้อความาหน่อยดิมาไหม ท่านเทพกองน้ำปึ๊บโอ้โห เป็นตัวไอ้มือซันลี่มือ เป็นตัว ranger ของเดือนที่แล้วนะครับผมซึ่ง มันไม่ออกนะผมเปิดมันก็ไม่ออก เอ้ยแต่พอมาเดือนนี้ออกเฉยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เศร้า โอเคมาเปิดต่อที่ ID ที่ 2 ของคลิปนี้แล้วกันนะครับผมเป็น ID สุดท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเปิดแค่2 ID ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเปิดID 3 ID 4 ต่อก็แล้วกันนะครับผมนะก็เพื่อนๆรอลุ้นดูไปพร้อมผมได้นะครับผมนะ โอเคแต่ในคลิปนี้มาลุ้น ID 2 พร้อมผมก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะ ลุ้นดูไปพร้อมผมก่อนเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่ได้เปิดก็เปิดพร้อมผมได้นะครับผมนะ ไปลุ้นกันเลยว่าจะได้บ้างไหมในส่วนของตัวอาควาแล้วก็ตัวของ เมโกมินนะครับผมหรือจะเอาคาซึมะครับผม <laughs> ซึ่งเป็นตัวที่กากที่สุดเลยหรือจะเอาดาร์กเน็ตก็ได้นะครับผม3ตัวนี้ก็พอใช้งานได้หมดทุกตัวเลยนะครับผมนะ ผมว่ามันดีหมดทุกตัวยกเว้นคาซึมะนะครับผมแล้วก็ตัวแจกฟรีเนาะประมาณนี้นะครับผม โอเคยังไงรอบนี้ ปึ๊บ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 รอสักหน่อยแล้วกันไม่ขอไม่กด skip ขอไม่กดข้ามแล้วกันนะ มาบ้างไหม ฮึบ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่เอาไม่เอา อันนี้ตัวเกลือนะครับผม เดี๋ยวถ้าจะใช้ ruby เปิด กาชาเนี่ยก็น่าจะเป็น ID 5 แล้วก็ ID พิเศษนะครับผมก็คือ ID 6 นั่นเองเนาะก็น่าจะแบบว่า 2 ID นี้แหละที่แบบจะได้เปิดโดยที่แบบว่าใช้ ruby เนาะ แต่ว่าถ้าเปิดกาชาแล้ว มันดันเปิดได้ทั้ง2ตัวหรือตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเปิดได้1ตัวแล้วสมมติเปิดได้อควาอะไรแบบนี้ ผมก็จะไปเปิดหาเกียร์สัก1รอบอยู่นะครับผมเพราะว่า มันต้องลองลุ้นดูลองสุ่มดูนะครับผมเผื่อมันแบบว่าบังเอิญเปิดได้นะเปิดได้ตัวกาชาเป็น Ranger โคโรโบส่วน ruby มาเปิด1ครั้งบังเอิญเปิดได้เกียร์8ดาวโคโรโบอะไรอย่างงี้มันก็เคยมีเหมือนกันนะสำหรับของตัวผมนี่แหละ ID ผมนี่แหละ ได้อยู่เหมือนกันแต่ว่า โคโรโบรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะยาก <laughs> เพราะว่าเกียร์มันออกยากจริงนะ เพื่อนๆเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะว่าแบบว่า ID ใหม่ไม่ใช่ใหม่ดิ ID เล่นมานานแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับผมเปิดเกียร์เนี่ย ช่วงไหนก็ช่างจะช่วงแรกช่วง กลางช่วงสุดท้ายเนี่ย มันก็เปิดได้ยากอยู่ดีอ่ะถึงแม้ว่าจะมีแบบว่าตู้เพิ่มโอกาสก็ตามเถอะ ยังไงก็ออกยากมีจะออกง่ายก็คือเกียร์คริสต์มาส นั่นแหละ <laughs> มีตู้นี้ตู้เดียวที่ผมคิดว่าเกียร์เนี่ยมันจะออกง่ายที่สุดแล้วก็คือเกียร์คริสต์มาสนอกนั้นจะออกยากนะครับผมจันทราก็ออกยากไอปีใหม่ก็ออกยากแต่ถ้าถามมันออกไหมก็ออกอยู่ แต่ออกยาก <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะในแต่ละ ID ในแต่ละตู้ กาชาเกียร์นะครับผม ฮึบโอ้เอลิสอลิส อลิสโคนี่บินไม่เอา เอาเป็นน้องเมกุมินมาหน่อยได้ไหม ไม่ก็อาควาก็ได้ ท่านเทพกองน้ำ <laughs> ท่านเทพที่ไร้ประโยชน์ในอนิเมะแต่ไม่ไร้ประโยชน์ใน LINE rangers นะครับผมนะก็ โชคดีมีชัยในโลกLINE rangers นะครับผม ก็โชคดีจริงแหละที่มันอย่างน้อยก็ มันก็พอแบบว่าใช้งานได้ดีอยู่นะ3ตัวนะครับผมยกเว้นคาซึมะ <laughs> อันนี้ก็โอ้เศร้าแทนจังให้ตาย คาซึมะผมชอบจริงนะคาซึมะเนี่ย แต่ทำไมเอามาทำแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะตัวเกม <laughs> ให้ตายเศร้าเลยผมเนี่ย เปิดต่อลุ้นต่อครับผมได้บ้างไหม จะได้เฮหรือเปล่าในส่วนของ ID หลักแล้วก็ ID ที่2นะครับผม ID หลักไม่ได้เฮนะID 2จะได้เฮบ้างไหมลองลุ้นดูกันครับผมในคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับผมมา มาหน่อย ฮึบ มาสักทีเถอะเมกุมินโอ้โหไม่ออก <laughs> ไม่ หน้ามืดตามัวแล้ว โอ้คมนี่บิดลูกโป่ง บิดเมกุมินได้ไหม คือเมกุมินเนี่ยผมว่ามันก็ นั่นแหละ มันดีจริงอ่ะ ก็เลยแบบอยากได้ มันยืนไกลด้วยแหละ ผมชอบตัวยืนไกลๆนะครับผม แล้วก็เป็นตัว damage ถ้าทะลุได้ยิ่งดี มีป่วนด้วย มีใบอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ stun ก็ได้ยิ่งดี ถ้าเป็น ช่างงักหรือผลักกระเด็นไปถอยหลังอะไรเงี้ย ไม่ใช่ชะงักสิ กระเด็น ถ้าโจมตีเป็นกระเด็นเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมจะชอบเป็นพวกใบพวก stun ประมาณนี้นะครับผม ก็คือให้มันหยุดไปเลย ให้มัน ไม่มีการใช้ skill อะไรแบบนี้นะครับผม สำหรับการป่วนนะ หรือไม่ก็เปลี่ยนร่างก็ได้ <laughs> แต่ว่าโคโลโบที่มาแบบว่าเป็น skill เปลี่ยนร่างเนี่ยยังไม่เห็นสักทีเนาะ โอเคยังไง เหลืออยู่ 27 ตัวกาชานะครับผมสำหรับ ID 2 อ่ะลุ้นต่อครับผมนะ เพื่อนๆคนไหนที่เปิดพร้อมผมนะครับผมก็ถ้าเปิดได้ก็ดีใจด้วยนะครับผมส่วนผมก็เกลือไปนะฮะ <laughs> ก็เสียใจไปครับผมแต่ว่าก็อ่ะไม่เป็นไรรอ เดี๋ยวเราลองลุ้นดูในส่วนของ เกียร์คริสต์มาสแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราทุ่มเทกับเกียร์คริสต์มาสนะครับผมเราก็อุตส่าห์เก็บ ruby ไว้เยอะอยู่นะครับผมนะ ID 2ก็พอได้อยู่แล้วพอได้อยู่แหละนะครับผมประมาณพันกว่า แต่ก่อนที่จะถึงในส่วนของช่วงกลางๆเดือนนะครับผมก็น่าจะเก็บถึงไม่ใช่พันกว่านี่หว่า1,700เลยนี่นะ ก็น่าจะเก็บถึง 2,000 แน่นอนนะครับผม ruby นะ โอเคนะครับผมมาลุยต่อครับผมเหลืออยู่ 17 ตัวกาชาอ่ะลุยครับผม ออกมาสักทีเธอสักทีเถอะนะเมกุมินอาควาท่านเทพกองน้ำเทพไร้ประโยชน์ไม่ไร้ประโยชน์สิ <laughs> LINE rangers ไม่ไร้ประโยชน์นะ พอจะยืนได้นะครับผม จะเปลี่ยนตู้ดีไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ยผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะมันไม่ออกสักทีเลยฮะเหรอ อ่ะรอบนี้ยังไงไม่กด skip แล้วกันหรือว่าจะกดดี อ่ะกดสักหน่อยก็แล้วกันเป็นไรไปหรือไม่กดดีอ่ะไม่กดแล้วกันอ่ะข้ามไปเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ข้ามปึ๊บยังไงสับสนอ้าวโห <laughs> สับสนก็งี้แหละ โอ้ยเอาตัวบิดลูกโป่งมาให้เลยให้ตาย อ่ะรอบสุดท้ายยังไงจะได้บ้างไหม มาหน่อยนะหน่อยมาหน่อยนะ เอาฮึบโอ้โห ไม่ได้ว่ะอ่ะไม่เป็นไรก็ต้อง รอลุ้น ID ที่เหลือแล้วกันนะครับผมโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆวงก่อนใครเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า